สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูการ์ Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูการ์ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็ตามคำขอค่ะ มีเพื่อนๆในแฟนเพจนะคะ ขอมาเมื่อวันศุกร์ว่าอยากให้พูดถึงเรื่องลำนำกระดูกหยกหน่อยนะคะ ของแอนนักแสดงนะคะเสี่ยวจ้านแล้วก็คุณเรินหมินนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ยอดวิวของตัวอย่างเรื่องนี้เนี่ยมันเกินร้อยล้านวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าทางโรงงานห่านนะคะ ก็ยังไม่ยอมให้ on air สักทีค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ในวงการจีนนะคะ ในบันเทิงจีนมานานๆ ก็อาจจะรู้ว่าห่านหมายถึงอะไรนะคะ ก็คือ Tencent Video นั่นแหละนะคะ <laughs> ตอนนี้ทุกคนก็เอ้ยตายแล้วข่าวลือมีมามากกว่า สามสี่ ครั้งเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ถึงกำหนดการของการ on air ของเรื่องลำนำกระดูกหยกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เอาละเราก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า ตอนนี้เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้ว ถามว่าข่าวลือมีไหมมีแน่นอนค่ะ แล้วก็ลือด้วยนะว่าจะมา on air ใน quarter แรกนะคะ quarter แรกก็คือช่วงแบบเอ่อสี่เดือนนะคะ ช่วง สาม เดือน สี่ เดือนแรกของปี ซึ่งมันก็จะเป็นมกราคมกุมภามีนาเมษานะคะ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆซื้อไหมข่าวลือนี้ เอ้ยแต่ละ ตอนนี้นะคะ หวานเข้าสู่โหมดรอเรื่องนี้แบบแบบเรียกได้ว่าจำศีลละกันมาเมื่อไหร่ก็ดูเมื่อนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆก็มีซีรีส์จีนหลายๆเรื่องที่เราก็ต้องติดตามอยู่ใช่ไหม แต่ว่าเราอยากเห็นผลงานของนักแสดงนะคะ อย่างคุณเซียวจ้านอย่างเงี้ย เราก็อยากเห็นมากๆเลย เพราะว่าไม่ได้เห็นจีน costume โบราณมานานมากๆแล้วอะเท่าที่จำได้ก็คือเรื่องสุดท้ายที่หวานดูก็คือจะเป็นเอ่อเรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆนะคะ ก็คือไป ไป rerun ไปดูเฉยๆ คือย้อนกลับไปดูมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ไง อยากดูเรื่องใหม่ๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณเซียวจ้านนะคะ มายุโรปค่ะ ก็มาโซนเดียวกับแอดวานนะคะ แต่ว่าเขาอยู่ที่มิลาน <laughs> เราอยู่ที่บาเซลนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไกลกันนิดนึง แต่อย่างไรก็ตาม time zone เดียวกันค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของเราชาวเอเชียเนาะ เพราะเราก็ถือว่าไทยแลนด์ก็เป็นเอเชียนะคะ แล้วก็มีตัวแทนของเอเชียของพวกเรามายืนแล้วก็เป็นที่เรียกได้ว่าไงอ่ะ เป็นที่จับตาแล้วก็เออมีความโดดเด่นมากๆนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะทำยอดขายให้กับแบรนด์นะคะ ที่เป็นแบบ high-end แบบนี้ได้สุดๆไปเลยค่ะ ก็ต้องตอนนี้ไม่มีใครเกินนะคะ ดาราจากทางฝั่งของเอเชียของพวกเราค่ะ และตอนนี้ก็มีหลายๆท่านที่มาอยู่นะคะ ที่มิลานนะคะ Fashion Week ค่ะ เอาล่ะค่ะ กลับมานะคะ กลับมาค่ะหวานค่ะ กลับมาที่ลำนำกระดูกหยกนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะก็มีความน่าดูเป็นอย่างมากนะคะเมื่อเราอ่าเราเราเว้นช่องว่างระหว่างในเรื่องของนักแสดงไปก่อนค่ะเรามาดูถึงโปรเจกต์โปรเจกต์นี้กันก่อนนะคะปกติแล้วไอ้ลำนำกระดูกหยกเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์แบบ S plus นะคะคือเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ ของทาง Tencent Video อยู่แล้วค่ะแล้วก็ทีมทีมงานที่เป็นฝ่ายผลิตนะคะก็คือมีคุณภาพสูงสำหรับเรื่องราวในนิยายต้นฉบับนั้นนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะไปฟังได้เลยค่ะหวานลงไว้ครบทุกตอนจบบริบูรณ์เป็นไฮไลท์ประเด็นสำคัญของนิยายต้นฉบับนะคะไปฟังกันได้สนุกมากๆสำหรับเรื่องนี้ค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องราวนะคะความสัมพันธ์ของในช่วงแรกเนี่ยก็คือตัวเอกพระเอกก็จะเป็นเอ่อเป็นอาจารย์นะคะส่วนนางเอกก็จะเป็นเหมือนลูกศิษย์แต่ว่าความเป็นเทพเซียนของเรื่องนี้มันต่างจากเรื่องอื่นๆตรงที่ว่าช่วงระยะเวลาที่พวกเขาเป็นศิษย์อาจารย์กันนะมันแค่แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะแป๊บเดียวจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์เหมือนกับในเรื่องอื่นๆนะคะอย่างเช่นคำว่าเรื่องอื่นๆของแอดวานก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับตำนานรักเหนือภพหรือว่าเรื่องฉงจื่อนะคะลิขิตหวนรักนะตอนนี้คนคนละแนวทางกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะแนวทางของเอ่อเรื่องไอ้ลำนำกระดูกหยกเนี่ยมันเป็นศิษย์อาจารย์ที่แบบว่าไม่มีปัญหาเลยสำหรับเรื่องที่จะมารักกันรักแบบว่าเป็นแบบชู้สาวกันไม่ได้มีปัญหาเหมือนกับเหมือนกับเรื่องที่ต้องใกล้ชิดกันอย่างตำนานรักเหนือภพกับฉงจื่อที่พวกเรากำลังดูกันอยู่ที่ วี ที วี Thailand ณตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะเบากว่าเยอะค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บทรมานนะคะแล้วก็นิยายต้นฉบับก็จบดีแฮปปี้สุดๆซึ่งมันก็ต้องไม่ต่างจากในในละครแน่นอนนะคะเพราะมันก็ไม่มีเหตุผลใช่ไหมที่จะไปเปลี่ยนตอนจบของเรื่องให้มันเป็นแบบว่าไม่ happy อะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าในนิยายต้นฉบับมัน happy ending มากๆเลยค่ะมันเป็นแนวของของดินแดนแห่งเทพนิยายนะคะก็ดูไปเพลินๆแล้วก็มีสงครามแล้วก็มีบุคคลที่ลึกลับอยู่ให้เป็นปมของเรื่องนะคะให้ดำเนินไปพวกเราจะได้ดูกันแบบเพลินๆค่ะจุดเด่นประการที่สองนะคะนอกจากบทของนิยายต้นฉบับจะดีแล้วเนี่ยก็มาถึงนักแสดงแล้วล่ะค่ะนักแสดงนะคะก็อย่างที่บอกว่ามีคุณเสี่ยวจ้านซึ่งทุกคนรอเขาอยู่เพราะว่าไม่ได้เห็นจีนคอสตูมโบราณมาเป็นเวลานานแล้วแล้วถามว่าเวลาที่แต่งองค์ทรงเครื่องออกมาเรียบร้อยแล้วดูหล่อเหลาไหมโอ้โหมากค่ะใส่ ลากยาวไปเลยนะคะหลายๆสิบกิโลเมตรค่ะกับคำว่าหล่อมากนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีดาราคุณที่พวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาท่านอื่นๆอยู่อีกมากมายเลยนะคะที่พวกเราก็รออยู่ค่ะ นอกจากพวกเราจะรอแล้วนะคะ ดาราเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นอย่างน้องเหรินหมินเองเนี้ยก็รอเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันได้ on air ขึ้นมานะคะ popularity อะความนิยมนะคะของดาราที่เป็นดาราสมทบนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากเลย เพราะว่าทุกคนดูดีหมดมีทรัพยากรแบบพร้อมหมดแล้วนะคะ บางท่านนี่ไปเป็นนางเอกพระเอกในเรื่องอื่นๆเต็มตัวไปแล้วด้วยซ้ำค่ะ หลังจากที่รอเรื่องลำนำกระดูกหยก on air มานะคะ ถือถือว่านานเนาะ ก็สรุปประเด็นกันก่อนนะคะ ก็สรุปนะคะว่าเรื่องนี้ หวานว่าเขาให้พวกเรารอนานเนาะ <laughs> รอนานเกินไปอ่ะ โดยที่มันก็ไม่ได้มีกรณีอะไรเกี่ยวกับนักแสดงที่พวกเราชื่นชอบที่ร่วมแสดงในเรื่องเลยนะคะ ไม่มีทุกอย่าง clear cut ชัดเจนหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเอ่อเขาเนี่ยให้พวกเราซึ่งเป็นผู้ชมเนี่ยรอนานเกินไป แล้วก็เอ่อมีการแบบมีการให้คาดเดาถึงวันที่จะ on air เนี่ยก็คือซ้ำแล้วซ้ำเล่าออกมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีการ on air ที่อย่างเป็นทางการสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะว่าเอ่อเขาจะปล่อยมา on air ตามข่าวลือที่มีณตอนนี้ไหม quarter ที่หนึ่งนะคะ quarter ที่หนึ่งมันจะไปสิ้นสุดที่ที่เดือนเมษายนค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆคิดว่ายังไงคะมาไหมเอ่ยอะเราลองมา <laughs> เราลองมานะคะมูเตลูกันหน่อยไหมว่าลำนำนะคะกระดูกหยกเนี่ยจะได้มาไหมคะในช่วงเอ่อช่วงของเดือนมีนาเมษานะคะเอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอชมเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ